สวัสดีครับ พบกับ INSEE Insight และทุกเรื่องราวที่น่าสนใจของพวกเราครอบครัว INSEE นะครับ วันนี้ก็มีพี่แมวจันทนาสุขุมานนท์นะครับรองประธานบริหารการตลาดและงานขายของปูนอินทรีมาร่วมรายการกับเรานะครับ พี่แมวก็จะมาเป็นระยะแบบนี้แหละครับ พอว่างปุ๊บผมก็ต้องรีบยกกองมาเลยฮะแล้วก็ล็อกคิวแล้วก็อัดเทปไว้ก่อนเลยนะฮะเพราะว่าบางทีเดือนหนึ่งไม่ว่างเลยอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
นี่ขณะที่ชมเทปนี้อยู่ก็ไม่แน่นะครับว่าอยู่เมืองไทยหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
แม้ฟังแล้วเหมือนกับนะ
นะ ฮะ งานยุ่งไงเดินทาง
แม่มันแบบ มันทำอะไร
โอ้โห
เขาจ้างมาทำอะไรวันวันหนึ่งไม่รู้เหมือนกันนะ
เอ้าแหมทั้งดูแลลูกค้าด้วยเรื่องงานบริษัทด้วยโอ้เยอะครับงานยุ่งมากครับ
งาน <laughs>
ครับ <laughs> คุยอะไรกันจ้าวันนี้
ค่ะวันนี้เราจะ
ฮะ
พูดถึง
ครับ
Green Park นะ
อ่า
เรา
ฮะ
สร้างสำหรับ
ครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะคะ
ครับครับ
ซึ่งเฉลิมฉลอง 84 พรรษา
ครับ อ่าครับผมครับ
เนอะ แล้วเสร็จแล้วเราก็บอกว่าเรา
ฮะ
ก็อยากจะแบบทำอะไรให้เป็นแบบ สัญลักษณ์อะ
แล้วก็อยู่ยั่งยืนถาวรด้วย
ยั่งยืนถาวรนะคะเราก็เลย
นี่เป็นความตั้งใจเรา
ตั้ง
ครับ
ก็พอดีเนี่ย
ฮะ
ก็มีเรามี committee อยู่แล้วเราจะทำอะไรดี
ครับ
นี่คนหนึ่งที่อยู่ที่สระบุรีเขาก็บอกพี่ว่า
ฮะ ฮะ
เรามีที่นะจริงๆมี100 กว่าไร่อะ
ครับ
ตรงข้าม
ตรงข้ามโรงงาน
กับโรงงานนะเยื้องๆโรงงานเราก็บอกว่าเราอยากจะสร้างเป็นสวนสาธารณะให้คนในทับกวางเนี่ย
ฮะ ครับผม ครับ ฮะ
เนอะเขาจะได้มาแบบว่าออกกำลังตอนเช้า
ครับ อ่าอ่า
แล้วก็เวลาผ่านคนผ่านขับรถขับกลับมาจากเขาใหญ่หรือโคราชหรือทางนอร์ทอีสต์
ครับ อ่าเหนื่อยนักก็พักหน่อยครับ
ก็ให้มาพักนะแล้วเราก็จะมีแบบ
ครับ อืม
แจกน้ำให้เขาแล้วเข้าห้องน้ำห้องน้ำเราก็ต้องสวยมากนะ
ครับครับ
ห้องน้ำเราอาจจะโป๊หน่อยนะคะแต่แบบ
คือไม่มีผนังสักด้านหนึ่งอะไรเงี้ยนะฮะแต่ก็เป็นด้านที่คนไม่เห็นมีแต่กวางเท่านั้นที่เห็น
แบบว่ากวางยังไม่อยากดูของยุ้ยเลย
อืม
ทีนี้ก็เราก็เลย สรุปกันว่าเราก็เลยอยากจะทำสวนสาธารณะ
อ่า อ่าครับครับ
นะคะพอเรามี concept อันนี้ปุ๊บเนี่ยนะคะ
ครับ
ใช้เวลาก็ประมาณสัก8 เดือนมาแล้วเนี่ยพอเรามี concept ปุ๊บเนี่ย
อ่าฮะ ครับ
เราก็บอกว่าโอเคเราจะจ้างใครดีหรืออะไรดีนะคะเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าเนี่ยนะคะ
อืม อ่า ได้ครับได้ครับพี่แมวก็
ก็เป็น Green Park
มี ภาพมาประกอบด้วยอ่ะ ขอเข้าสไลด์ก่อนนะครับเชิญครับนี่ฮะ
Green Park by NC นะคะอันนี้เราก็ตั้งทีนี้เราได้ชื่อนะคะ
ครับ
ว่าสวนสาธารณะ มิ่งมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา
มิ่งมงคล ครับ
84 พรรษา
คล้องจองเลยไพเราะเลยครับ
นะคะจากสมเด็จพระเทพ
ครับผม
นะคะ
ฮะฮะ
ก็ชื่อก็ต้องตามนี้นะคะเป็น
ครับผม
ก็จริงๆคนก็คงจะเรียกว่า สวนมิ่
อ่า
งมงคลหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะแต่เราสร้างเพื่อเฉลิมพระชนมพรรษา
อะไรเงี้ยนะฮะนะฮะ
84 พรรษา
ครับชื่อเต็มจึงเป็นอย่างนี้นะฮะ
นะคะ ค่ะตอนแรกๆพี่เราก็ตั้งว่า Green Park นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ย
ครับผม
เราก็ ความตั้งใจของเราเนี่ยเพื่อจะดำเนินการเพื่อให้เราคิดถึงเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ฮะ
park นี้
ครับ
ควรจะต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย
แน่นอนแน่นอนฮะฮะ
นะคะ แล้วก็อยู่กับชุมชนได้อย่างยั่งยืนแบบที่ยุ้ยบอก
ครับผม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็บอกว่าเราต้องมี
ครับ
concept อะไรบ้างนะคะ
ฮะ ครับผมเอานะครับเรามาดูกันนะฮะ ครับ มานี่ฮะได้เห็น
นะคะ นี่ก็คือ
ผังโดยรวมฮะ
ตอนแรกปุ๊บเนี่ยนะคะเราก็คิดก่อนว่าให้ใครออกแบบอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ฮะ อ่าอ่า
เราก็พี่เราก็กลัวอยู่แล้วเดี๋ยวทำออกมาไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ต้องพยายามหาคนที่แบบว่า
ครับ ฮะ
เป็น green concept แล้วเข้าใจใน green concept ง่ายๆ
ครับ
เราก็เลยเอาA49
อ่า
นะคะ
ฮะฮะฮะ
ซึ่งเขาก็เป็นหนึ่งในตองอูของประเทศไทยแล้วก็ใน
ครับ แน่นอนเลยครับ
เอเชียด้วยซ้ำไปนะคะแล้ว
ระดับชาติฮะระดับชาติฮะนี่ฮะฮะฮะ
นะคะแล้วก็ location ของเราที่บอกนะคะ
ครับ
ก็อยู่ติดถนนมิตรภาพเลย
ครับผมนะฮะพื้นที่ก็ประมาณ
นะคะ จริงๆทั้งหมด20ประมาณ20กว่าไร่นะคะคือพี่เราทำเป็น
20 ไร่ครับ
phase ก่อนที่
ฮะ
มันมี100กว่าไร่ก็ phase แรก
เอาเฟสแรกก่อนนะเฟสแรกนี่ถ้าออกมาได้สวยงามเดี๋ยวก็ค่อยๆมีเฟสอื่น
ค่ะ ถูกต้อง
นะฮะถ้ามันสมความตั้งใจแล้วก็เดี๋ยวเฟส2เฟ่ส3ตามมานะครับ
ค่ะ ใช ใช่ใช่ ก็แล้วก็พอออกแบบนั้นปุ๊บก็ต้องมี
นะ
landscape ด้วยใช่ไหมคะ
นี่ฮะนี่ฮะ
landscape ก็ต้องโดย
ที่ท่านกำลังเห็นเนี่ยฮะ
landscape ก็ต้องโดย L49
ครับผม
นะคะ
ครับ
คนที่เขาออกแบบให้เราเขาก็จบ Harvard ด้วยนะ
อือหือ
Harvard Landscape
ไม่ใช่ ไม่ใช่ธรรมดาครับ
เปลี่ยนต้นไม้เลยไม่ได้สักต้นหนึ่งเลย
นะครับ
พูดกันต้อง
อ่า
ทะเลาะกันตลอดเวลา <laughs> แต่ทีนี้แบบว่า concept ก็คือทำให้เป็นแบบ
ขนาดนั้น ฮะ ฮะ
ทุกอย่างเป็น green หมด
ครับ
นะคะ
ครับ
ที่จอดรถที่ท่านเห็นเนี่ย
ฮะ ครับ
นะคะอยู่ทางขวามือในจอเนี่ยนะคะก็จะเห็นว่าที่จอดรถเนี่ย
ฮะฮะ ครับ ร่มรื่นนะร่มรื่นครับ
ก็ตรงพื้นเนี่ยค่ะก็เป็น INSEE True Creek
ครับ อ่าน้ำไม่มีวันขังครับ
นะ ค่ะน้ำลงมาก็ไหลมาหมดนะคะแล้วก็ต่อท่อจากตรงนั้นนะคะมาลงที่
นะฮะ ครับ มาลง ที่แหล่งน้ำที่ท่านเห็นนะครับ
แหล่งน้ำที่เราเห็น
ครับผม
นะคะ
ครับ
แล้วก็จะมี wind turbine
อ่ากังหันลมฮะอ่าฮะ
นะคะ ใช่มีอะไรต่างๆนะคะเดี๋ยวก็ดูว่า
ครับ
ไฮไลท์ของเราเนี่ยคืออะไร
ได้เลยนะครับดูต่อไปเลยนะฮะท่านผู้ชมฮะ
นะคะ
นี่ครับ
ไฮไลท์ก็คืออาคารเฉลิมพระเกียรติ
ครับผม
นะคะเราสร้างเป็นอาคารสูง5เมตร
ครับ
นะคะ
อ่า
แต่ตัวไม่ใช่อาคารสูง12เมตรแต่พระฉายาลักษณ์ของพระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยค่ะ
ครับผม ครับ
5เมตร
โอ้โห
นะคะเป็นอาคารสูงมองจากถนนก็จะเห็นเลยนะคะพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะมีแบบdirect
ครับ เยี่ยมเยี่ยม ครับ
sunlight ลงมานะคะก็จะมีม่าน
ครับ ครับ ฮะ
สวยลงมานะคะแล้วก็
ฮะ
จะมี exhibition ของในหลวงนะคะก็จะมี
อ๋อ
multivision ในนั้นด้วย
ครับผมเป็นนิทรรศการพระราชกรณียกิจที่
นะคะ นิทรรศการของ ใช่
พระองค์ท่านทำให้กับพระสงฆ์นิกรนะครับฮะฮะฮะ
ค่ะ นะคะ
ครับ
เราก็ทำอันนี้ก็จะเห็นว่า
ไฮไลท์อันนี้ไฮไลท์เลยสำคัญนะใครมาจอดแวะก็ต้องเข้ามาดู
อันนี้เป็นไฮไลท์ นะคะ จอดก็ต้องมาใช่มาสักการะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับผม ครับ
ก็อันนี้ก็
ฮะ
ตอนแรกก็จะมี exhibition
ครับ
ต่างๆนะคะ
ครับผม
ที่เราจะทำนะคะ
นะฮะดูต่อนะฮะ
ดูถัดไปอะค่ะ
ครับ คอนเซปต์ฮะคราวนี้คอนเซปต์ฮะ
ค่ะคอนเซ็ปต์ที่บอกนะคะว่า
ครับ
แน่นอนเราต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ครับ
นะคะแน่นอนเราเคยพูดกับเป็นสิ่งแวดล้อมก็มี 3 ด้านใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ต้องแบบมี social
ฮะ
มี environment
ครับ ฮะ
มี social
ฮะ แล้วตัว
เป็นสังคมนะคะสิ่งแวดล้อมแล้วก็
สังคมสิ่งแวดล้อมแล้วก็ตัวเราเองด้วย
ตัว community
community
นะคะ
no economy
economy
ครับผม
นะ social ก็คือสิ่งแวดล้อม
ครับ
community ด้วยนะคะ
ครับผม
environment ก็คือต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ฮะ
แล้วอันนี้ก็ต้องมีเศรษฐกิจต้อง
อืมคือเราต้องอยู่ได้ด้วยไงฮะไม่งั้นมันก็ไม่ยั่งยืน
มันต้องอยู่ได้ด้วยตัวของมันเองด้วยใช่ใช่ ใช่
ขาใดขาหนึ่งเสียไปเนี่ยไม่ได้สาม pillar นี่
สาม pillar ใช่ไหมคะ social environment แล้วก็
economy
economy นะคะ
ครับ
ทางด้านสังค
ฮะ
มเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม
ครับอ่ะเราดูในส่วนนิดนึงในส่วนสังคม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ใช่ค่ะ ในส่วนสังคมเนี่ยนะคะก็คือเราต้องสร้างประโยชน์ให้กับชุมชนนั้นเนอะ
ครับ ฮะ ครับ
เราก็จะมีร้านขายของ
อืม <laughs> ให้เขาเอาของมาขาย
kiosk ต่างๆ ของชุมชนใช่ เพราะฉะนั้นก็
ดีดีดี
แล้วเขาผลิตออกมาแล้วเขาไม่ได้ไปขายที่ไหนอะ
ฮะก็นี่ไงก็ตรงนี้เลยเพราะโอ้โหรถผ่านไปมาวันหนึ่งเท่าไหร่ นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละที่ที่เขาจะขายแหละ
ใช่ ใช่ค่ะก็พี่มาก็ต้องไปดูเขาก่อน
นะฮะ จะเอาอะไรมาขาย
ว่าเขาเอาอะไรมาขายนะคะแล้วก็ไปคัดเลือกกันมานะคะว่าเขาเอาอะไรมาขายบ้างเขาก็จะแบบว่ามีหมูทอด
อ่า ครับ ครับ อ่า นั่น
นะคะ ที่แบบว่าฮิตของเขาแล้วนะคะเราก็ไปดูให้packaging
อืม อ่าฮะฮะ
ให้สวยงามหน่อยอะไรเงี้ย
อ่า
มีขนมกลีบลำดวนชนะเลิศ
อ่า เออ โอ้โห
อร่อยมาก
อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยนะ
ครั้งแรกเขามี สี่
melt in your mouth เลยป่ะฮะ
ครั้งแรกเขาบอกว่ามีสี่กลีบเขาบอกว่าเอ๊ะจริงๆพี่เราคิดว่ากลีบลำดวนมีแค่สามกลีบนะ
อ่าฮะ ฮะ ครับ
แล้วเราก็ทำ packaging ให้สวยใหม่ อบเทียนหอมหอมมากอะใส่เข้าไปหายไปเลยค่ะ
อ่า โอ้โห ละลายไปในปากฮะ
ไม่รู้ละลายที่ไหนนะคะ
อือหือ เขาพูดแล้วกลืนน้ำลายเอือก
<laughs> แล้ว
แสดงว่าอยากทานเอง
ก็จะมีกระชาย
อ่า อ่าฮะกระชายอ่าโอ้มีกระชายด
นะคะ กระชายดำ โอ้โหแต่พี่เราทำ packaging ใหม่นะคะเหมือนเหล้าไวน์เลยค่ะ
ำครับ โอ้โห
พอจิบแล้วนะคะมันปิ้งปังปิ้งปัง
อ่านะฮะอ่า
นะคะไม่ใช่สำหรับพี่เรานะคะสำหรับยุ้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มีที่ที่ออกมาขายได้
ครับ ฮะ อ่า
นะคะ
อ่า
ในนี้ก็คือแบบว่าเราก็ให้เป็นประโยชน์กับเขาด้วย
อ่า ครับ
แล้วเราก็ไม่ได้คิดค่าเช่าอะนะคะ
นี่แหละนี่แหละ นะฮะนี่ในส่วน Social เนี่ยนะฮะเขาต้องมีที่ฮะเขาต้องมีที่
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ครับผมนะฮะ
แล้วก็
ฮะ
เราก็เป็นสวนสาธารณะให้เขามาออกกำลังได้นะ เช้าเช้าเขาก็มี jogging track right
โอ้วิ่งรอบโอ้ใช่ใช่ใช่แผนผังที่พี่แมวทำไว้ในตรงนั้นโอ้ถ้าวิ่งรอบนะเจ๋งเลยนะ
ใช
ใช่ไหม่ฮะฮะ
แล้วก็แบบวิ่งไปแล้วก็มีออกกำลังด้วยนะ
อากาศดีด้วย
ที่มีที่ออกกำลังด้วย
อืม อาจจะมีให้ที่แบบคล้ายๆอะไรนะเหมือนกับอ่านะฮะมีไอ้ที่
stretch ยืดแข้งยืดขา
อ่านี่แหละนี่แหละครับผม
อะไรอย่างเงี้ยนะคะที่แบบว่าเขาออกแบบไว้สำหรับสวนสาธารณะนะคะ
ฮะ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 
แล้วก็พอวิ่งไปโอ้แต่ตรงนั้นมันเป็นช่องลมค่ะ
ฮะ อืม
อากาศดีมากเลยนะคะเขา
ใช่ไหมฮะ
ก็ตอนเช้าๆเขาก็ได้มาวิ่ง ตอนเย็นๆก็ได้มาวิ่งนะคะ
โอ้โหดีแล้วนะ
กลางวันวิ่งพี่เราก็ไม่ได้ว่ากัน
โอ้โห
นะคะ
มันน่าจะร่มรื่นทั้งวันนะฟังดูแล้วเนี่ย
ก็
ดูคอนเซปต์เขาเนี่ยนะฮะ
หาแล้วก็แบบว่าเพราะฉะนั้นก็เป็นร้านค้าชุมชนนะคะ
ครับครับ
แล้วก็เป็นที่แล้วอีกอันนึงก็คือว่าที่บอกคนผ่านมาใช่ไหมยุ้ย
ฮะ ใช่
คนผ่านมาเนี่ย
อืม
เวลาพี่เมาอันนี้เรื่องเกี่ยวกับความ ปลอดภัยนะ
ครับครับ
การปลอดภัยของคนเราเนี่ยเราก็ต้องห่วงเขาว่าเดี๋ยวเขาแบบว่าเหนื่อย
ครับ ฮะ ฮะ
เหนื่อยเหนื่อยนักพักก่อน
อ่าครับผม
นะคะจะได้ขับขี่ปลอดภัย
ครับ
เนี่ยพอเข้ามาปุ๊บเนี่ย
ฮะ
ห้องน้ำเราเนี่ยที่บอกนะคะโหสวยงาม
ฮะ ครับ
ทุกอย่างนะคะแล้วก็
ฮะ
ทำให้เขาแบบว่าอยากจะนั่งอยู่ในนั้นไม่ออกมาเลย
ครับ
นะแต่นั่งหลับไปก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็สวยมากนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมีแบบมันจะมี
ฮะ ฮะ ฮะ
ให้นั่งสัก5 นาที10 นาที แล้วก็มีคนนวดนะคะก็แล้วแต่ว่าจะทิปคนนวดเท่าไหร่
ครับ โอ้โห โอ้โหนวดเท้าอะไรอย่างเงี้ยนะนวดผ่อนคลาย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะนวด
ข้อบ่าไหล่เอ่
ใช อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อนะฮะ ก็ขับรถต่อได้นะครับจะเข้ากรุงเทพจะลงไปใต้อะไรแบบนี้เนี่ยนะฮะก็
ใช่ค่ะ ก็คือมันก็แบบว่าทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขามีที่ที่แบบว่าเราก็จะสอนเขาเรื่อง
อืม นะฮะ ครับ
safety ด้วยนะคะ
น่าดีฮะดีฮะดีฮะ
อันนั้นก็เป็นเรื่องสังคมที่เราจะให้ได้
เนี่ยในส่วนของ Social ก่อนนะครับนะฮะเอาพี่แมวพักกันก่อนเลยดีไหมฮะเดี๋ยวกลับมาแล้วก็ว่าเรื่อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
environment แล้วก็เรื่อง
ค่ะ
economy ด้วยนะครับพักสักครู่ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาพบกันในช่วงที่2ของรายการครับ
ค่ะ
Ma il mio mistero è chiuso in me. Il nome mio nessun saprà, no, no, sulla tua bocca lo dirò quando la luce splenderà.
ให้ทั้งงานและธรรมชาติสวยไปด้วยกัน ปูนอินทรี ปูนดีได้ดั่งใจ
กลับมาชม INSEE Insight กันต่อนะครับ ผมอยู่กับพี่แมวจันทนาสุขุมานนท์ครับ รองประธานบริหารการตลาดและงานขายของปูนอินทรีนะครับ ปูน cement นครหลวง นี่ก็จะว่ากันถึงเรื่องของ Green Park นะฮะที่เราทำนะฮะเรานำเสนอไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
location อยู่ที่ไหนยังไง คอนเซปต์เป็นอย่างไรนะครับ
ค่ะ
เวลาที่เราคุยกับพี่แมวหรือว่าคุยกับพวกเราที่เนี่ยที่ปูนอินทรีเนี่ยนะครับไม่ว่าท่านใดก็ตามแต่ที่มานำเสนอเรื่องต่างๆเนี่ยนะฮะเราเน้นกันถึงเรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืน
นั่นค่ะ
นะครับ sustainable development ซึ่งพี่แมวให้นโยบายไว้เลยว่ามันจะต้องยืนอยู่บน 3 ขา
ใช่ค่ะ
มันมี three pillars
อันนี้มันเป็นของทุอันนี้มันเป็นของ
มันของทั้งโลกใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะ
ทั้งโลกค่ะก็คือที่บอกนะคะสังคมเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมนะคะตอนนี้เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องสังคมไปแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องชุมชนเป็นที่วิ่งของเขา
ฮะ ครับ นี่เลยนี่เลยนะครับ ครับ ครับผม
นะคะคนผ่านไปผ่านมาก็มาเข้าห้องน้ำ
เลยนะก็มาพักที่นี่ครับผม
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้
นะฮะ แล้วก็ที่ขายของที่ขายของซึ่งอันเนี้ยไม่พลาดเลยอย่างยิ่ง
ใช่ใช่ ค่ะ
ผมจะไปก็เพื่อจะไปดูที่ขายของเนี่ยแหละครับอันนี้แน่นอน
ค่ะ <laughs> ค่ะ
นะครับเอาละทีนี้
มี ร้านกาแฟด้วย
โอ้ยเออเหรอเหรอเหรอ
ใช่
เลือกเองเลยป่ะไปชิมกาแฟเขาแล้วหรือยัง
ยังกำลังตั้งชื่ออยู่
อันนั้นนะ
ว่าจะเอาชื่ออะไรดี
และ
อืมแมวคึกคัก
ร้านกาแฟด้วย
Jungle Cat
อันนั้นแน่
อะไรอย่างเงี้ยยังไม่แน่ใจนะคะ
นะครับเนี่ยนะฮะเพราะอันนี้ก็สำคัญ
อืม
เวลาเขามาจอดพักแบบนี้เนี่ยสิ่งที่เขาถามหาเนี่ยมันคือกาแฟแน่นอน
ใช่ใช่
นะฮะคนพักเหนื่อยคนอะไรเงี้ยดื่มกาแฟมันสดชื่น
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็ต้องมีด้วยเหมือนกันเอาละนี่คือในส่วน
ค่ะ
Social ที่เราตระหนักก่อนนะครับว่าเราจะทำอะไรให้กับสังคมบ้าง
เอ็น อืม ค่ะ ค่ะทีนี้เรา
มาถึง environment ครับนะฮะ
environment ค่ะเราก็ดูเรื่อง environment นะคะ
ครับผม
ถัดไปเลยค่ะ
นี่ครับภาพนี้เลยฮะ environment นะฮะก็เดี๋ยวพี่หมายอธิบายอันนี้นิดนึงก่อนครับ
ค่ะ คือ
ครับ
ในนี้
ฮะ
คือสิ่งที่แบบว่า
อืม
environment ที่ของ
อืม
Green Park เวลาเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะฮะเราจะเห็นเลยเข้าไปปุ๊บเนี่ยวิ่งผ่านมาก็จะเห็น
ครับ ฮะ ฮะ
wind turbine แล้ว
อันนั้นก่อนอันนั้นอันแรกเลยกังหัน
นะคะ ก็จะมี wind turbine กังหันลม
ลม ครับผม
นะคะกังหันลมก็เอามาผลิตไฟฟ้า
ฮะ อ่าฮะ
นะคะแต่ก็คงใช้ได้ทั้งหมดทั้งโครงการนะคะผลิตไฟฟ้าบางส่วน
ครับ ครับ ครับผมฮะ
นะคะ แล้วเราก็จะเห็นว่า
ฮะ
ตรงที่จอดรถค่ะแผงที่จอดรถทั้งหมดเนี่ยนะคะ
อืม ฮะฮะเป็น
ก็จะเป็นไฟที่เกิดจากโซล่า
นี่มีแผงโซลาร์เซลล์ครับนี่ฮะนี่ฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เรา
ฮะ
มีที่ ออฟฟิศของเรานะคะก็เป็นโซล่า
ครับ แน่
ทั้งหมด
นี่เลยนี่เลยนี่เลย
นะเป็นแผงโซล่าทั้งหมดนะคะ
ครับ
ก็พยายามทุกอย่างให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ครับผม
นะคะแล้วเราก็จะแบบว่าที่นี่เราก็จะมีแบบว่า
ฮะ ฮะ อืม
zero waste to landfill หมายความว่าเราจะไม่มีอะไรที่เป็นขยะไปฝังกลบเลย
ฮะ
นะคะเราก็จะมีเครื่องย่อยขยะ
ฮะ ครับผมแล้วก็ถ้ามีอะไรจากตรงนี้ไปเนี่ยเราก็นะฮะโรงงานเราก็อยู่ไม่ไกลคือ
นะคะ
Geocycle นะฮะ
ใช
เราเดี๋ยว่เราก็ไปบริหารจัดการขยะที่นั่นนะครับคอนเซปต์ตรงนี้เนี่ยท่านผู้ชมครับที่เห็นไว้นะฮะคือเป็น
ใช่ค่ะ
clean energy ครับเป็นพลังงานสะอาดทั้งหมดที่พี่แมว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มอบนโยบายไว้เนี่ยต้องเป็นสิ่งแวดล้อมที่นี่ต้องใช้พลังงานสะอาดนะฮะจะได้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
แล้ว ก็สายไฟก็ลงใต้ดินหมดนะคะ
โอ้โหอย่างนั้นเลยนะฮะ
ค่ะแต่เลยไม่ค่อยมีไฟเท่าไหร่
ว้าว ทำไมฮะ
จะได้ไม่ต้องลงใต้ดินเยอะ
อ๋อ ครับครับนะฮะเอาดูรูปต่อไปครับ มาตอนนี้มาเรื่องของ economy หรือ economy ครับ
<laughs> ค่ะ
ฮะฮะ
ก็หมายความว่าที่เราบอกนะคะว่าเราต้อง
ครับ
เศรษฐกิจของเราที่เราทำตรงนั้น Product ของเราก็เป็นที่โชว์ของ Product ของเราด้วย
อ๋ออ๋ออ๋อเราจะมีเหมือนกับเป็นโชว์รูมสินค้าเรานะฮะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ครับผม
นะคะเพื่อแบบว่าเราก็ต้องอยู่ได้ด้วยใช่ไหมเรา
ครับ
ก็มีบ้านหลังหนึ่งนะคะออกแบบโดยอาจารย์บัณฑิตเนี่ยค่ะ
ฮะ อ๋อ
ก็เป็นบ้านคอนวูด
นั่น
อาจารย์บัณฑิตก็ตามไปทุกแห่งเลยนะคะ
แล้วครับโอ้โหเขา
อืม
รู้สึกงั้นเขาอาจจะหลงถ้าจะหลง
นะ พี่ ไม่รู้ไม่จริงๆพี่แมวคงชอบเขามากกว่าเขาชอบพี่แมวนะคะแล้วก็
รักใครสักคนอยู่นะ แต่ก็เป็นคนคุยสนุกจริงนะฮะที่เรากำลังพูดถึงนะครับคือศาสตราจารย์ดรบัณฑิตจุลาไสยนะครับท่านอดีตคณบดีคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ
เออใช่
ท่านจะมีบทบาทเยอะมากในเรื่องการคิดอะไรต่างๆ ที่พี่แมวถ่ายทอดเป็นคอนเซปต์ให้ อย่าง Green Village ที่ท่ามหาราชนะครับโทษที่อำเภอมหาราชเนี่ยนะที่อยุธยานะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
นั่นแหละครับที่สามารถที่จะเรียกว่าเอาละงานนี้แหละมาก็มาเถอะน้ำเนี่ยนะฮะ
โมเดิร์นไทยใช่
นะฮะ
เนี่ยก็รอให้น้ำมาอยู่
ไม่ต้องพิสูจน์ขนาดนั้นก็ได้
จะได้ test จะได้ test นะ
ครับ แต่ไอเดียคอนเซปต์เนี่ยนะฮะก็คือท่านอาจารย์บัณฑิตที่เราพูดถึงเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นก็อันนี้เลยบ้านอินทรีที่จะเป็นที่โชว์รูมเราเนี่ย
ใช่ค่ะ
อาจารย์บัณฑิตก็ตามมาออกแบบให้ที่นี่
ใช่ค่ะ
เราต่อแล้วไงแล้วมีอะไรไงบ้างฮะ
นะคะ ก็จะมีแบบว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะทุกอย่างที่เราใช้นั้นก็เป็นผลิตภัณฑ์ของเราหมดนะคะ
ครับ ครับ ฮะ
ก็อันนี้ก็คือด้านเศรษฐกิ
จะมีบ้านคอนวูดให้ดู
จ ใช่ค่ะและเศรษฐกิจที่เราบอกนี่นะคะหมายความว่า
ฮะฮะ
ชาวบ้านก็ต้องมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้น
อ่าอ่า
นะคะ ในส่วนนี้
ก็ด้วยกันหมดด้วยกันหมด
นี่เดี๋ยวเรามาดู กรีนพาร์คกันนะคะ
นะครับ ได้ครับดู
ว่า
ในรูปต่อไปนะฮะ
หน้าตาเป็นยังไงตอนนี้ก็สวยขึ้นแล้ว
ครับ ครับเดี๋ยวผมเรียนท่านผู้ชมนิดหนึ่งว่าถ้าเผื่อท่านผู้ชมไปงานอาจจะเช่นอย่างงานสถาปนิก55เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ที่เราสร้างขึ้นมาเป็นคอนวูดทั้งหลังอันนั้นนะครับท่านผู้ชมครับนั่นก็เป็นตัวอย่างหนึ่งเหมือนกันว่าถ้าเผื่อท่านไปดูเนี่ยท่านก็จะติดใจแบบนั้นอ่ะผนังก็เป็นคอนวูดอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะเอามือจับสัมผัสดูโอ้โหเหมือนไม้จริงแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือ
ค่ะ ใช่ใช่
นะฮะเนี่ยจะสวยแบบนั้นนะฮะท่านผู้ชมฮะลองถ้าเสร็จเรียบร้อยก็ต้องลองแวะไปดูนะฮะเอาละฮะท่านผู้ชมดูรูปนี้ครับนี่ฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่ครับ เนี่ยสวยมากๆเลยพี่แมว
ค่ะ
ครับนี่คือ
อันนี้ก็คืออา
ภาพด้านที่เรามอง
คารเฉลิมพระเกียรติ ที่บอกว่าสูง 12 เมตรนะคะเวลามองเข้าไปก็จะเห็นพระบรมฉายาลักษณ์
นี่ฮะนี่ฮะครับผม
5 เมตรนะคะอันนี้ค่ะ
ครับผมนะฮะ
แล้วเดี๋ยวก็ถัดไปนะคะดูรูปกันตอนนี้ก็มองออกไปนะคะเห็นลาน
นี่ ครับ ฮะ ครับ โอ้โหนี่ดู
เห็นลาน
ฮะ
ที่แบบจะนั่ง
ที่
กินกาแฟกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับผมนี่คือเรามองจากภายในออกไป
มองภายในออกไปค่ะ
โหนี่สวยมากเลยนะสวยมากเลยนะเนี่ย
นะคะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ไม่ได้แต่งเลยนะคะ ถัดไปค่ะ
เนี่ยนะฮะนี่ฮะ ดูสิโอ้โหพี่แมวดูมุมนี้ดิ
ค่ะ
มัน
มุมนี้ก็จะเห็นแบบว่า
น่าจะไปจอดรถนานๆเลยนะ
มีเป็นน้ำตกนะคะเราก็ทำเป็นน้ำเวียนก็เป็นแบบมีกังหันด้วยนะคะแล้วหมุนกลับเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ยินเสียง
ฮะ ฮะ ครับ น้ำนี่ก็คือ จะไหลตลอด
ใช่ใช่
ไหลตลอดเลยนะฮะน้ำสะอาดอีกต่างหากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว้าวโหนี่ดูฮะ
อันนี้ก็ไปถ่ายกลางคืนนะคะ
สวยมากโอ้สวยไปหมดฮะทั้งกลางวันทั้งคืนฮะ
เริ่มสวย ค่ะ
เนี่ยครับ
นี่ขนาดยังไม่ค่อยเสร็จนะคะ แต่อันที่ยุ้ยจะชอบมากที่สุดนะคะคือรูปถัดไปค่ะ
ถัดจากรูปนี้เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
เหรอฮะรูปที่ผมจะชอบมากที่สุดนี่เหรอฮะ
ใช
เอ๊รูปอะไรเอ่ยเดี๋ยวดูนี่น่าจะเป็นวิวด้านใดด้านโธ่
่
<laughs> พูดไป แม่
อันนี้เป็นยืนโถฉี่ยืนนะคะอันนี้ยังไม่สวยมากแต่ที่สวยมากเนี่ยพี่เอาเก็บเอาไว้อุบเอาไว้คือตอนที่นั่ง ก็จะแบบว่ามองออกไปก็จะเห็นวิวข้างนอกเลย
ครับผม
แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าใครมาดูของท่าน
มีแต่กวาง
เพราะว่าคนคงไม่อยากดูของท่าน นะคะ
<laughs> เดี๋ยวครับไปพักโฆษณาก่อนท่านผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาช่วงสุดท้ายของรายการนะครับสักครู่ครับ
Somewhere over the Rainbow way up high. There is a land that I heard of once in a lullaby. Somewhere over the rainbow, bluebird fly,
เคยสังเกตไหม ภาพบ้านของเด็กๆ
and the
มีต้นไม้เสมอ
dreams that you dare to
เราอยากเก็บภาพที่สวยงามนั้นไว้
be really come true.
ตลอดไป นวัตกรรมทดแทนไม้ คอนวูด
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ INSEE Insight นะครับ อยู่กับพี่แมวจันทนาสุขุมานนท์รองประธานบริหารการตลาดและงานขายของปูนอินทรีนะครับ ก็กำลังให้ท่านได้เห็นความคืบหน้าของโครงการ Green Park นะฮะ
ค่ะ
สวนสาธารณะมิ่งมงคลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ในวโรกาสเจริญพระชนมพรรษา 84 พรรษานะครับ
ใช่ค่ะ
เราก็ตั้งใจทำโครงการนี้ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วก็
ใช่ค่ะ
กำลังจะลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ
ใช่
ให้ท่านดูอีกทีนึงนะครับว่า
คือ
พอในยามค่ำคืนจะสวยขนาดไหน
ใช่ตอนนี้คือต้นไม้ยังไม่เต็มที่นะคะคือตรงนี้คือส่วนที่เห็นตรงนี้คือ
นะฮะ ฮะ โอ้โหดูสิฮะ ฮะ ครับ
ร้านกาแฟเวลานั่งทานกาแฟจิบแล้วก็จะมี
นะ
snack
โอ้โห
นะให้ทานได้นะคะ
ครับผม
แล้วก็แบบว่าจะแบบรับรองว่าเย็นสบายลมโชยๆนะคะเนี่ยดู
ครับ นะ ฮะ
ดูแบบว่ามองริมน้ำนะคะ
น่าเข้าไปพักเลยละครับพี่แมวเนี่ยดูเนี่ยโอ้โห
นี่เราก็เปิดมาให้ดูตอน ค่ะ แล้ว
ตกลงสวยหมดเลยนะเนี่ยตั้งแต่มีแดดจนกระทั่ง sunset นะฮะเขาเรียกว่าใกล้พลบค่ำ
ใช่ อันนี้คือร้านกาแฟค่ะ
นี่นะฮะ
กำลังตั้งชื่ออยู่เนี่ยค่ะ
ครับครับกำลังตั้งชื่อแล้วก็กำลังเลือกรสของกาแฟ
โอ้โห
ที่จะเอามาเสิร์ฟ
รับรองว่า
ถูกปากแน่นอน
แน่นอนค่ะ
นี่ฮะเลือกเองกับมือ นะ
ชิมแล้วชิมเล่า
<laughs> โอเคนะฮะ
นะคะก็ทีนี้แบบว่าไอ้ Green Park เนี่ยค่ะคอนเซปต์ของเราเนี่ยนะคะ
ครับ ฮะ
ที่ได้เกิดขึ้นมาเนี่ยนะคะสรุปกันเนี่ยนะคะว่า
มาสรุปกันครับ ครับ
เราเนี่ย เวลาเราตั้งใจจะทำอะไรนะคะ
ฮะ
ข้างโครงการเนี่ย ปูนอินทรี นะคะได้ทำ
ฮะ ปูน cement นครหลวงครับผมฮะ
ค่ะ นะคะเราได้ทำทั้งหมดเลยนะคะ
ฮะ ครับ
แล้วก็ได้พระราชทานนามจากสมเด็จพระเทพนะคะ
ครับผม
ที่แบบว่าเป็นสวนสาธารณะ
สวนสาธารณะมิ่งมงคล
มงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 84พรรษาเนี่ยนะคะก็ได้เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งนะคะเราคิดที่ปูนอินทรีเราเนี่ยค่ะคิดและทำเราทั้งองค์กรเลยนะคะ
พรรษา 84 พรรษา ฮะ ครับผม ครับ ครับ ครับ
เนี่ยนะคะผู้บริหารพนักงานทุกคนเรา
ผู้บริหารเราพนักงานเราครับผม
แล้วเรามีตรงนั้นเรามีแปลงข้าวด้วยนะคะปลูกข้าวดอย
ฮะ ว้าว
นะคะ
ฮะ
เราก็พนักงานเราเป็นคนไปปลูกข้าว
นี่แน่นี่แน่
นะคะ เพื่อจะได้แล้วข้างๆก็มีหญ้าแฝกนะคะ
ฮะ ครับ
แล้วเราก็เอาผลิตภัณฑ์หญ้าแฝกมามุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ฮะ
คือเราทุกอย่างเนี่ยเราเจริญรอยตามพระราชดำริ
ครับ เบื้องพระยุคลบาทนะครับนะในแนวพระราชดำริครับผม
ใช่ค่ะ เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง นะคะแล้วเราก็
ฮะ
อันนี้คิดว่าเราจะพยายามนะคะ
ครับ
ให้เป็น concept นะคะที่ดี
ครับ
พี่แมวก็ได้
ฮะ
รับคำแนะนำนะคะ
ครับ
จากดร.สุเมธนะคะ
ครับผม
ตลอดเวลาเลยนะคะดร.สุเมธเพิ่งไปดูให้พี่แมวแล้วก็แนะนำว่าควรจะไปดูอันนี้นะควรจะทำอย่างนี้นะ
ครับผม ครับ ครับ
แมวก็ต้องขอขอบพระคุณ
ครับ
ดร.สุเมธอย่างมาก
ท่านอาจารย์ดรสุเมธตันติเวชกุลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมก็เนี่ยฮะเราก็จบกันตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
นะคะ คือว่าเราก็บอกว่าถ้าเรารักโลก
ครับ
โลกก็จะรักเรานะคะ
แน่นอนนะฮะ
เราทุกคนใน
ฮะ ปูนอินทรีย์
ปูนอินทรีย์เนี่ยเราก็จะเป็นคนที่มีหัวใจสีเขียวนะคะ
ครับผม
แล้วเราก็จะรักโลก
ครับผมนะฮะและนี่ก็คือเรื่องราวของสวนสาธารณะมิ่งมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา
นะคะ
84 พรรษา Green Park by INSEE นะครับก็ประมวลเรื่องราวมานำเสนอกับท่านผู้ชมตามนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพอเสร็จสมบูรณ์ครบถ้วนเลย
ค่ะ
ภาพจริงๆนะเผลอๆเราไปทำรายการที่นู่นกันเลย
โอ้ค่ะ
นะไปนั่งรับทานกาแฟนะฮะทาน
เชิญเลยค่ะ
snack ที่พี่แมวคัดสรรมาแล้วข้าวเหนียวหมูปิ้งด้วยนะฮะแล้วก็นั่งทำรายการกันที่นู่นเลยนะฮะอาจจะเดินรอบๆนะฮะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ
ให้พี่แมววิ่งจ็อกกิ้งแล้วผมคอยเชียร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่นะ
ค่ะ
<laughs> เอาละครับแต่ว่าสำหรับวันนี้เวลาของรายการ INSEE Insight หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับติดตามรายการของเราได้ในวันเวลาที่ท่านผู้ชมชมอยู่นะครับสำหรับวันนี้พี่แมวจันทนาสุขุมานนท์และผมโอวาทลาท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ